สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยายยายป้าป้าพี่พี่ๆนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
นี่มาติดตามทำบ่ายสีอีกแล้วนะคะ วันนี้
เมื่อวานไม่ได้ทำทั้งวันเลยยังไม่เสร็จจ้ะ
ติดใจ
ไปในเมืองไปธุระในเมือง
อ๋อ ไปในเมืองเหรอ
จ้าคิดว่าจะไปในเมือง
คิดว่าจะไปในเมือง
จ้า
นี่ดอกมะลิ
ดอกพุธจ้ะ
โอ้ดอกพุดหมอ
จ้ะไว้โรยมาลัย
โรยมาลัย
ดอกพุด
โรยมาลัย
อันนี้ดอกรักม่วง
จ้ะ เหลือแต่ประกอบ
ยังยากนะ
จ้ะ
เย็บให้ถูกนะ <laughs> รอยให้ถูก จะเสียบมือตัวเองนะ
อนุดาโอย ใส่อะไรคะ
วัสวัสลีนจ้ะ
อ๋อ ใส่วาสลีนใส่เพื่ออะไร
ให้มัน มันมันลื่น
ทำให้มันลื่น
จ้ะ
ดอกไม้ไม่แตก
จ้ะร้อยง่าย
สวยงาม
ฮัลโหลก็เจอ
อันนี้
ข้างมา
แซบมาแวะขายลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ผ่านบ้านหลังนี้ทุกวันนะคะ ก็จะเห็น ป้าๆแกนั่งทำนะคะ ก็เลยเข้ามาดูแล้วก็มาถ่ายให้รับชมนะคะ ก็คือจะไม่ได้เห็นแต่ละขั้นตอนตั้งแต่แรกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะคะ มาเจอขั้นตอนช่วงไหนก็จะได้ถ่ายช่วงนั้นค่ะ <laughs> มาถ่ายลูกชิ้น มาขายลูกชิ้นแล้วก็แวะถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ สวยงามมาก
นี่คือหากฝนตกหนัก
ฝนตกโอ๊ยทางไงหลัง เดาหลังกึกกุกเหรอ <laughs>
อ้า
สวยเนาะ ใบตองเหมือนสดตลอดเวลาเลยเนาะใบตอง
จ้ะใบตองสด
มิน่าละเขาถึงว่าให้เอาใบตอง ใบตองอะไรนะคะ หนูลืม
ใบตองตานีค่ะ
ใบตองตานี ใบตองตานีที่เป็นกล้วยอะค่ะ เป็นกล้วยที่เขาเอาไว้ตำที่มันมีเม็ด ถ้าเป็นภาษาเขมรเขาเรียกว่าเจเกลือบค่ะ เจเกลือบ
ภาษา ภาษาบ้านกระชาย
รสชาติอร่อย
ภาษาบ้านกระชายภาษาท้องถิ่นนะคะ
น้อย
เจเกลือบค่ะ ทางบุรีรัมย์นะ
อืม เออเออ
อันนี้ห่อโฟม
อันนี้ห่อโฟม
ห่อโฟมไม่ให้เห็นโฟม
เห็นโฟม
คนทำยิ้มหน่อยค่ะ <laughs> ยิ้มใส่กล้อง
เคยหนังดูหวยว่าเขาเป็นสักบอก ใช่เปล่าปางแล้วก็มีสักบอก
มาเตเตไป
นี่นะคะ ตรงนี้ก็ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะที่ว่าห่อโฟมนะคะ
แม่เก้าค่ะแม่เก้าใบสีเทศ
ก็จะเป็น
แม่เก้าลูกเจ็ดอยู่นี่
แล้วทุกอย่าง แต่ไปเอาไว้
ใบสีเทศแม่เก้าลูกเจ็ดค่ะ
อันนี้ทางนี้แม่เก้าลูกเจ็ด
ค่ะ
จ้ะ ไม่กล้าจับแดงเพราะว่าอันนี้แช่น้ำให้เขาสดชื่นตลอดเวลานะคะอิ่มน้ำ
อืม จะได้ไม่เหี่ยว
แม่เก้าลูกเจ็ด ภาษาเรียกนะคะ
แม่สมบูรณ์
แม่เก้าลูกเจ็ด
ภาษาท้องถิ่น
นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลย ประณีตมากค่ะ สวย
ใช้ใบตองอ่อนเป็นยอดเป็นหัวพญานาค
โอ้ ใช้ใบตองอ่อนเป็นยอด เป็นหัวพญานาคนะคะ
ใบตองอ่อนไม่ใช้ของ กล้วยน้ำว้าก็ได้กล้วยน้ำว้าเจ็กซาวบ้านเราอ่ะ
อืม ป้าแกบอกใบตองอ่อน ใช้กล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีการประกอบนะคะ แล้วก็จะออกมาสวยงามมากๆ แม่เก้าลูกเจ็ด
ในถังก็ได้ค่ะ <laughs> แช่ไว้ เพราะว่าถ้าไม่แช่น้ำแข็งเนี่ย ถ้ามันจะเหี่ยว
นู่นในถังนู่นก็มี
ในถัง
คือการประกอบ
อันนี้นุ่งผ้า
นี่ขั้นตอนนุ่งผ้า
ค่ะนุ่งผ้าเพราะว่าเสร็จแล้ว
ที่แรกก็จะทำอย่างนี้นะ ทำได้เราก็จะมาประกอบ เรียกว่านุ่งผ้า
นุ่งผ้าเสร็จแล้ว ตรงนี้คือยกนม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ ไปลงเล่นน้ำ
<laughs> เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปแช่ ให้เขาสดชื่น
ไปลงเล่นน้ำ
ลงเล่นน้ำแล้วแช่ในถังอีก
จะแช่ในถัง
ในถังเปิดในถังดู
อันนี้อันนี้คือคือ คือแม่เก้า อันนี้คือลูกเจ็ด เนี่ย จะประกอบเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้แม่เก้า อันนี้ลูกเจ็ด
ค่ะ ค่ะ จะประกอบเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อจะประกอบกัน
จ้ะ เดี๋ยวให้ดูกัน
อันนี้ต้องต้องเรียนรู้อีกเยอะนะคะ เพราะว่า
เดี๋ยวให้ดูการแช่เอาไว้
ไม่
อันนี้คือเราแช่เอาไว้ เพราะว่าถ้าไม่แช่ไว้มันจะ โอ้ เนี่ยเราจะมัดไว้อย่างเงี้ย
โอ้ สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ อันนี้ค่ะ เราจะแช่อย่างนี้
โอ้โห สวยมากค่ะ สวยค่ะ
แพ็คไว้
ท่านใดจ้ะ สวยมาก
สีสัน สีสัน
จ้ะ
หวานแหวว
เสียดายเนาะ เสียดายแซบไม่ได้อยู่ตอนที่ประกอบนะคะ เพราะว่าต้องไปขายลูกชิ้น <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้ประกอบวันนี้นะคะ ต้องประกอบพรุ่งนี้ค่ะ
ไม่ได้ยังยัง ยังไม่ได้ประกอบวันนี้
ก็มาแต่เช้าอยู่ละ
แต่ว่า จะหาโอกาสนะคะ จะหาโอกาสมาดูตอนที่ประกอบนะคะ
สีสวยมาก สีม่วง
สวยจ้ะ สวยมาก
แพ็คแพ็คเอาไว้จะได้ไม่เหี่ยว
จ้ะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นกี่ชุดคะ
สามชุดค่ะ
สามชุด
ปากชาม บายศรีเทพ แล้วก็ บารมี
จ้ะ
เป็นบายศรีเปิดบารมี
จ้ะ บายศรีเปิดบารมี
จะรกหน่อย จะดูแลรกไม่รกหน่อยละ
จ้า ก็ก็รกไปก่อนค่ะ
รกมาก
เดี๋ยวพอ จะได้จัดเข้ารูปนะคะ
ไม่หน่อยละ
ก็จะเก็บตรงนี้ค่ะ
เอาจริงๆเลยแหละ
ก็จะเคลียร์นะคะ ท่านผู้ชม อย่าดราม่านะคะ
ไม่รกหน่อยละ เอาเอาแบบเต็มๆเลยแหละ
อันนี้ใช่ไหม
จากพานหลวงพ่อ
เวลาเราจัดก็จะขึ้นพาน
จะเตรียมพานและเตรียม โฟม
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวโฟ
พานเล็กก็คือบายศรีปากชาม
นี่ไปไปไปถวายที่ไหนคะ
วัดบ้านปราสาทจ้ะ
วัดบ้านปราสาท ประกอบเสร็จก็ไปถวายพรุ่งนี้เลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
พรุ่งนี้จะหยุดขายลูกชิ้นดีไหมเนาะจะไปด้วย
ไม่ไม่ไม่ต้องหยุดค่ะ ไม่ต้องหยุด
ไปทางลูกชิ้นเลย
ไปทางลูกชิ้น <laughs> จะตามทันบ่เนาะ
จะจะได้กินอยู่วันนั้นแหละ
<laughs> กลัวขับรถตามไม่ทัน เดี๋ยวไปไปไปจอดรอล่วงหน้าที่นู่นเลยดีไหม
ก็ได้ทอดลูกชิ้นกินไปเรื่อยๆไง
เนี่ยตอนประกอบกันเนี่ยก็มามาดูพอพอไปเนี่ยก็ไปด้วยเนี่ย
เออตอนเช้าหน่อย
จ้ะ
ไม่เป็นไร
วันสะสองสามโมง
รายได้ก็คือสำคัญเราไม่ต้องหยุดไปไหนเราก็ขายได้
อืม
เออ
ไม่ใช่อะไรหรอก บายสีก็หิวเหมือนกันแหละ เหมือนจะ
บ้านนี้นะคะ
มันตรองไป
อันนี้เขาเรียก เขาเรียกอะไรคะมาลัยอะไร
มันเหลือง จ้ะ ก็ก็มาลัยเอาไว้ ใส่กรวยนะจ๊ะ ไม่มีตังค์ซื้อเลยเก็บดอกพุดมาโรยเอง
มันสดด้วย
อืม
<laughs> เออมัน
ไง
สวยมาก
นั่นแหละ แต่หน้าร้อนมันไม่ค่อยดอกใหญ่อะ
ไม่ค่อยออกดอก
อืม
มันสดมากเลยเนาะเหมือนของปลอมเลยอะแต่ที่จริงของแท้นะของจริงนะเนี่ย
อืม จ้ะ
มันสดมาก
อันนี้มันเป็นทายาติด
เนี่ยก่อน
เจออยนี่
ฮะ
ใช่ไหม
ไม่
เออเออเออ
ก่อนในการทำงาน
แม็กยี่ห้อแม็กค่ะจะทน ยี่ห้อแม็กทนกับยี่ห้ออื่นๆแล้วก็ ถ้าริบบิ้นต้องใช้ริบบิ้นเบอร์เก้า
อืม
ไปทำบายสี
จ้ะ
ที่มียี่ห้อก็แพงหน่อย ที่ไม่มียี่ห้อแบบนี้ก็ก็ถูกหน่อยสามสิบห้า อันนี้ก็ยิ่งแต่ถูกกว่า <laughs> มันบาง
<laughs> อืม
ให้ดูให้ดู
มีหนามีบาง
ใช่เดี๋ยวให้ดูริบบิ้นริบบิ้นเบอร์เก้า อันนี้มียี่ห้อหกสิบห้า
จ้ะ อันนี้ถ้าใครอยากมาเรียนรู้ก็มาได้นะคะ
อันนี้เบอร์เก้าเหมือนกันสามสิบห้าสามสิบห้าค่ะ
อืม
อันนี้มันมันมียี่ห้อมันจะแพงหน่อยนี่ก็เบอร์เก้า อันนี้จะจะถูกหน่อย สามสิบห้า
จ้ะ
แต่เลือกสีมีแต่สีที่คนทำชอบ <laughs> สามสิบห้า
จ้ะ นี่สามารถมาเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะมาเรียนแล้วก็อยากทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แบบเสียตังค์ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เสียตังค์นะคะ
ค่ะ
พี่ๆเพื่อนๆท่านใดอยากมาเรียนรู้หรือว่าอยากมาหัดทำมาดู
จ้า
มาเที่ยวมาเล่นมาหานะคะ ก็มานะบ้านกระชายน้อยหมู่สิบห้านะคะ
จ้า
อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ อยากมาทำแล้วก็จะได้เป็นอาชีพหรือว่าจะเป็นแบบเอาไว้ทำถวายวัดอะไรอย่างเงี้ยก็มานะคะ มาเรียนรู้ได้ค่ะ พี่ป้าน้าอาเขาไม่ห่วงนะคะ ไม่ห่วงวิชาค่ะ
วันพระเข้าพรรษาออกพรรษาหน้ากฐิน ผ้าป่า ทำได้ทุกงาน
สวยมาก <laughs> ค่ะ สวยมาก
สีหวานค่ะหวานเย็น
<laughs> สี่วันเย็น
หวานแหวว
ดูได้ตรวจดูได้
นี่ต้นไม้
ต้นไม้
กระบองเพชรก็มี เดี๋ยววันหลังนะ
อยากได้ก็ไปดูนะจ๊ะมาเลือกเอา
เดี๋ยวแซบจะ จะเน้นเรื่องพวกต้นไม้ให้ฟังนะคะ ว่าจะมีต้นอะไรบ้างนะคะ บอนสีก็มีนะคะ
มีทุกอย่างเลย
มีเพชรพันล้านมีฮกหลง
ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแซ่บอีสานคนเซราะกราว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า